ครับก็เป็นการอำนวยความสะดวก ส่งความรวดเร็วนะครับการเข้าถึงข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะส่งเสริมในการที่จะให้เกิดความสะดวกสบาย สะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดในการที่จะเข้าถึงข้อมูลในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเรา ประการสำคัญก็คือเป็นการบูรณาการของหน่วยงานทั้งท้องถิ่นทั้ง TOT และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำงานร่วมกัน ที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ระบบไอทีต่างๆ ปัจจุบันนี้ในเรื่องของการใช้การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ระบบ ไอทีนั้นสำคัญยิ่ง แล้วก็เราเองเราอยากจะเป็นโครงการตัวอย่างให้กับ พื้นที่ต่างๆ ได้ ทำกิจกรรมเช่นนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวครับ ทางนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับลองมาใช้บริการของ Wi-Fi ของเราฟรีเนี่ยนะฮะแต่ละแห่งแต่ละที่มีความสะดวกสบายอย่างไร ตลอดจนมาท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา สุพรรณบุรีของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวครบหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับการท่องเที่ยวของเราได้ทุกรูปแบบนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้และสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคมนั้น สุพรรณบุรีเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องนี้ครับผม
สำนักงานก็เหมือนกัน